อุ๊ยยังไง มิกโผล่เม้นทันทีภาพนางเอกคู่จิ้นนุ่งแซบชุดว่ายน้ำ เป็นหนุ่มโสดที่ฮอตและมาแรงมากๆนาทีนี้สำหรับพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้าที่ตอนนี้กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่อย่างบ่วงวิมาลาประกบคู่นางเอกคนสวยเปรี้ยว ทัศนียาซึ่งเป็นของผู้จัดหนิงปณิตานั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทำกันอย่างหนัก ซึ่งบ่อยครั้งผู้จัดหนิงก็มักจะปล่อยภาพปล่อยโมเมนต์พระนางมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้ติดตามกันบ่อยๆอย่างล่าสุดก็ได้เผยภาพสาวเปรี้ยวที่แซ่บเฉิดฉายออร่าท้าแดดในชุดว่ายน้ำพร้อมระบุว่า อ่อนร้อนค่ะขอเล่นน้ำหน่อย ขอบคุณนะลูกสาวคนโตที่อดทนทุ่มเทมากๆที่จะดูแลใส่ใจตัวเองตามที่ขอตั้งใจทำงานอดทนฟังแม่บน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 ปรับปรุงแก้ไขไม่ดื้อหนูต้องทำมันได้ดีแน่ๆ #ภูมิใจจัง #ลูกสวยต้องอวด งานนี้หนุ่มมิกก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าฮ่าฮ่าฮ่าลงรูปนี้กระเป๋าเงินสั่นเลยครับ